โอ้เปลือกสคือเรกากลัวขนมหมองแกงเนตืตานอาหารบ้าหรือไม่อันนี้ขนมหมองแกงม่านะครับต้องทําแบบนี้นะครับผมข้างล่างมีไฟนะครับข้างบนก็มีไฟอันนี้คือกะมะพร้าวเปลือกมะพร้าวนะครับผมเผาเพื่อให้ความร้อนอันนี้คือสังกะสีนะครับผมแตงกวสีคู่ใจนะครับอันนี้คือสุดแล้วนะครับทุกคนจะได้เบาไฟนะครับเบาไฟแล้วก็อ่เออม,มอรีริมีอย่างในกรจอลอะลรห เดาอ,อ๋อ,อมีเดาอ้วมาเลยน,นี่ใหม่แล้วนะวอันนี้สูตรนี่มีมะพร้าวชิ้นมะพร้าวแล้วก็น้ำกะทิเยอะแยะนะครับผมอร่อยมากนะหวานมันอ๋นอ,อยังไม่สุดดีนะครับผมอ่นนมมาอไ,นะไม่มีมะปักจเจ้าเราไปละรู้ว่าเออเออต่านไหนอ้วมลี่เยอะท่านแค่ไหนเนี่ยนี่นี่นี่บ้าเลย น้อนี่ั่กนะบน่กวนได้นี่บาลีอะนี่อันนี้คือเป็นแม่ครัวนะทำขนมเพื่ออบาลีนะคบาลีไม่ใช่เ่อตาขาอวะมอุวีเบาไฟเบาไฟเพื่อให้มันสุดทั่วถึงเล่เลย

สาละจออยนกันน so, you mm, ักเลยมีอ uh, ้เลยยาี uh. ่จอล้คูานอียไม่เาลยจอลยเนี่จอบเยจอลมอมลยงมั่งเลยงมุเยจิลาคกานอมีนำาไข่เรามันมุลม่เลม่กนว่าด้วยนบ้นเยี้เยอเยนย่างงี้ขึ้นลยรีมีมลี่อมีนาะมึ้ล้วกบลกบอมีเหมีมีเลยนะ อร่อยแล้เบอรเอจะรพิซซ่าพิซซ่าเนาะลพิซซ่ากรเยงอ่ะพิซซ่าพม่าพิซซ่ากรเียาะจัดระัวจมกขนาดจนนี่จานนี่จาน่จานี่พิซซ่าลอยไปแล้วนะโอ้โหมกขนาดมีนีมีแล้วมกะีรีมีมีมจระมีะมีล ก็ไดโอ้โหมอขนาทับดูน้องกดดีกวให้ก่่นขนมม้แกงนี่เลยกนำบบุบแล้ว่ะได้แกะดมูชูยอ่เลยอยู่ตีเว่าเนี่ยจะมีอยู่มาไว้ได้าใครแกอุะขอซ่าเนาะนี่จะใส่แล้วไม่ไม่ควยใส่แล้ใส่น้ำมันพืชเพิ่มสักหน่อย ใส่นะครับผมโอ้โหสูตรนี่โบ๊บาโบ๊บานะใส่ถ่านด้วยนะเนี่ยพอเราได้เราได้เราดิจ๊ะนี่เก็บเก็บนะฮะเก็บน้ำมันแล้วก็จะใส่อันนี้ก่อนดูเราชัวร์นะโซโก้เราอะโอ้น้ำมันขึ้นขวาแล้วแต่นั่นนี่นี่ใส่แล้วครับ ชิลอลลละไได้เลยอะไรไหมี่โบลียน่ะเนี่ยมะขันน่อะพวกอะไรเล่นเนยเห,หอรอเนามาเราบุกมาเลผสมแป้งผสมน้ำกะทิมาเราบรบบิารน่ขายเลย หลอนอบวยนมขวตาเขายไม่ขวดตนี่เอามาเลยนี่กะมะพร้าวมมเนี่มะพร้าวขาตดอดุนพลอหออพลอหอพลอขวดตาเลยนี่นี่ใส่ครับผมแล้วไม่เตใจมันเลต้องระเเส้นใจนะครับใส่เยอะมาเราไม่เอานูกกเ้ตายโมันเนี่ยขวดตาไม่อาร์ันดุมนมากกว่านเตอรดันดันดกว่านเตอร

เอออะครับ แค่เราก็เด็กก็ามาทำรูปหันโดนเนาะเออวิธีทำขนมหม้อแกงสุกพัม่านะนี่โอเคบ๊ายบาย